สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง กินข้าวแลงพี่น้อง หลังจากเลิกงานเลิกการ แล้ว ภารกิจการงาน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินครับผมบัดนี้ พี่พี่น้องจากเมนูหยังดอกพี่น้องเนี่ย บ่เคยกินพี่น้องเมนูนี่ ก้อยปลาหมึกพี่น้อง บ่แม่นยำเด้อพี่น้องก้อยครับ ลวกปลาหมึกมันสุกแล้วมา หั่นบางๆพี่น้อง ใส่บักนาวหอมๆข้าวคั่วคล้ายๆกันกับลาบลาบงัวล่ะพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องแซ่บๆครับผมเดี๋ยวลองชิมมั้งครับผม บ่เคยกินจักเทื่อครับเมนูนี่แซ่บๆครับ อืมคักเลยพี่น้อง อืม กินกับข้าวเหนียวหน่อยครับ อืม แซ่บๆอืมมาตัวหนึ่ง วันสิบ่มา อืม อืมกินด้วย ก้อยปลาหมึก อืม เอาก้อยปลาหมึกเด้อเอาเด้อมากินน้ำพอไว้ บ่าวไข่เจียว เห็นเพิ่นนอนอยู่ทางนอกว่าสิบ่มากินข้าวบ่แม่นตัวนี่ กินนั่นละก้อยปลาหมึกคือกัน บ่แซ่บคือลาบงัวบ่อืมเดี๋ยวพ่อสิซื้อลาบงัวให้กินดอก เบิดแล้วบ่เบิดแล้วจังไหม ลมพี่น้องทางนอก คือฝนสิตกนี่ อืมเบิดแล้วตัวนี้ เดี๋ยวไหม อืม จริงๆแล้วตัวนี้ เอ้า เอาละ เมนูแปลกๆกินโลดก้อยปลาหมึก พ่อก็บ่เคยกินจักเทื่อดอก นี่นะครั้งแรก เดี๋ยวบ่ อืมเอ้าเบิดอีกแล้ว ว้า แซ่บตัวนั้นอืมนั่งหาอยู่หันละ นั่งต่อพัดลมมันจังเย็น อืม กินเก่งเลยป่ะมาไหม อืม ได้ก็ก็บ่น เห็นไหมพี่น้อง เอ้ย ดอกกระเจียว กินข้าว ก้อยปลาหมึกก็สิอืม เบิดแล้วเอ้า ก็กินเก่งจังวะ อืม เดี๋ยว พอกินก่อน อืม ไปแล้ววัน อิ่มแล้ววันไปแล้วพี่น้อง รสชาติมัน คล้ายๆกันกับ น้ำตกหมูพี่น้อง คล้ายๆกันเลยครับผม แต่ตัวนี้ มันเป็นปลาหมึก มันเด่นรสชาติ กินคือปลาหมึกเลยครับผม อืม อืม ครับผมพี่น้องเลย ลืมแก้วพี่น้องยกรถแล้วก็ แซ่บดีอยู่ครับผม ก้อยปลาหมึก บ่เคยเห็นกินจักเทื่อพี่น้องเลยครั้งแรกนะครับผม ลวกมันสุกๆแล้วพี่น้อง หั่นบางๆ ใส่หัวหอมข้าวคั่วกินกับลาบงัวครับผมคล้ายๆก้อยงัวก้อยหยังนะครับผม แต่ตัวนี้ผมใส่บักม่วงพี่น้อง ยำบักม่วงใส่จักหน่อยมันออกส้มๆนะมาคลิปนี้ครบแล้ว กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ส่องบ่าวหิงคนมักเลาะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณสำหรับท่านคนที่ตามครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ